ทุกคนปังมากค่ะ อยากดวงเปิดฟังคลิปนี้นะคะ บางทีบางครั้งนะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครที่เห็นคลิปนี้ท่านอาจจะนำส่งให้คุณเตรียมดวงเปิด ใครที่เห็นคลิปนี้ตั้งจิตตั้งใจพิมพ์สาธุสำเร็จในคอมเมนต์เลยนะคะ พิธีนี้คือพิธีบวงสรวงเบิกทรัพย์นคราชค่ะ และปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ อันนี้ทำไปแล้วนะคะ แต่จะจัดขึ้นอีกครั้งวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์จะถึงนี้ค่ะ ทุกคนและบอกเลยพิธีนี้ใหญ่มากค่ะ ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะคะ อยู่จังหวัดเลย ใครที่มาไม่ได้นะคะ สามารถฝากรายชื่อรายบุคคลดวงเปิดเปิดดวงเบิกทรัพย์มหาเศรษฐีนะคะ เสริมดวงเฮงดวงปัง วันที่ ยี่สิบสอง นี้ใครอยากฝากรายชื่อรายบุคคลเปิดดวงโชคชะตาให้กับตัวเองนะคะ บอกเลยว่ารีวิวเยอะมากค่ะ ลูกบ้านเปิดดวงไปนะคะ ทุกคนถูกเลขทุกงวดค่ะ ตั้งแต่บูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณเข้ากับบ้านโคตรรวยในทุกครั้งนะคะ มีเงินเป็น สิบ ล้านแล้วค่ะ ทุกคนเชื่อไม่เชื่อก็เกิดขึ้นจริงนะคะ ใครที่อยากฝากรายชื่อพิธีบวงสรวงเบิกทรัพย์